สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ IUX นะครับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับ อยู่คู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่เทรดเดอร์ทั้งชาวไทยและทั่วโลกไว้วางใจนะครับ มีบริการนะครับ มีเทคโนโลยีนะครับ มีเรื่องของ condition เงื่อนไขการเทรดต่างๆ ที่สนับสนุนนะครับเทรดเดอร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีการปรับตัวได้อย่างแข็งแรงนะครับ รวดเร็วเป็น strong move นะครับ มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ หลังจากที่ผมมองนะครับว่าในการเคลื่อนที่ของกรอบ symmetric triangle ที่พูดไปนะครับ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปทำขาที่ 3 นะครับ ซึ่งพยายามเน้นย้ำนะครับว่ามันมีโอกาสกลับขึ้นไปได้ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงต้นของการเกิด price compression price consolidation ในกรอบ symmetric triangle นะครับ ซึ่งตอนนี้มันปรับขึ้นมาแล้วนะครับ มีโอกาสปรับขึ้นได้ต่อนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าโอกาสนะครับสำหรับการเทรดนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นอีกแล้วนะครับ ราคาเนี่ยนะครับ ถ้าเราดู Bollinger Band นะครับ เราจะเห็นว่าราคาลงมา test นะครับ เรียกว่ามา test BB Middle Band นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 2354 นะครับ low ของสัปดาห์นี้นะครับจะอยู่ที่ 2364 แล้วก็ดีดขึ้นไป ตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านของกรอบเวลาสัปดาห์อยู่ประมาณ 2480 พอเรามาดูนะครับกรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับโครงสร้าง sideway up ก็ยัง in play อยู่นะครับ ยังอยู่ในกรอบนั้นอยู่นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยได้มีการแปรเปลี่ยนนะครับ มาเทรดอยู่ในกรอบ symmetric triangle ตัวนี้นะครับ กรอบสีน้ำเงินเนี่ยตัวนี้นะครับ ซึ่งราคานะครับกำลัง ผมมองว่าราคามีโอกาสนะครับเคลื่อนที่ไปทดสอบ high ทางด้านบนนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องผ่านตัว support resistance flip นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้ก่อนนะครับ กรอบรายวันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือ BB Middle Band อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวานปรับตัวแข็งแรงเลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ประมาณช่วง 2381 นะครับ ขึ้นมาปิดเต็มแท่งอยู่ที่ 2427 นะครับ 8124 ก็ประมาณ 40 เกือบ 50 เหรียญนะครับ BB Middle Band นะครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ จริงๆ ช่วงนี้มันอาจจะตัดกลับไปกลับมาได้นะครับ แต่ผมมองว่ายังไงเนี่ย การสะสมแรงมันน่าจะคงอยู่นะครับ BB Middle Band อยู่ที่ประมาณ 2415 นะครับ ซึ่งมองเป็นแนวรับระยะสั้นนะครับ ภายในวันได้นะครับ กรอบแนวต้านก็แน่นอนนะครับ มันมีกรอบ Symmetric Triangle นะครับ สีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณ 2484 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบนะครับของกรอบเวลารายวันนะครับ ไปดูเรื่องของกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ เมื่อวานนี้ผม ทำกราฟให้นะ แต่ว่าไม่ได้ ฟันธงนะครับ ว่าราคามันจะไปทางไหนนะครับ มันจะมีจุดที่เป็นไฮไลท์เนี่ยผมได้ ไฮไลท์ไปหลายหลายอย่างนะครับ ซึ่งถ้าท่านนะครับอ่านกราฟที่ผมทำให้นะครับ ท่านจะเห็นว่านะครับ ผมเอาสีตรงนี้ออกก่อนนิดหนึ่ง ในโครงสร้างของกราฟนะครับ อันนึงเขามีเส้น speed line นะครับ เส้น speed line ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยที่เป็นตัวกดดันราคานะครับ แล้วก็เขามีการนะครับหลุดแนวรับตรงนี้ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นไอไฮไลท์สีส้มนี้ก็คือการที่ลงไปนะครับกลับไป test และลงต่อนะครับ ทีนี้เขาจะมีแนวที่2นะครับก็คือเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ซึ่งราคานะครับเมื่อวันพุธเนี่ยก็ยัง ชนแล้วก็กลับลงมานะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะไฮไลท์นะครับก็คือเป็นบริเวณวงกลมสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือการ break out เส้น speed line นะครับกลับมา retest นะครับ พอ retest เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มา test ตัวเส้น speed line อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แรลลี่ไปนะครับจนกระทั่งมันสามารถนะครับเบรกแนวต้านโครงสร้างย่อยตรงนี้ได้นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีนัยสำคัญนะครับ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคานะครับ ถ้าเราอ่านพฤติกรรมไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะหา way หรือว่าแนวทางในการเทรดนะครับ เราอาจจะไม่ได้เทรดตอนนั้นนะครับ แต่ว่า แผนการเทรดถัดไปเนี่ยมันน่าจะสอดคล้องกับโครงสร้างหรือว่าพฤติกรรมตลาดนะครับ ตอนนี้ราคามาที่ 241 2425 นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เป็น supply zone ก่อนหน้านั้นนะครับ มองว่ามีโอกาส drop ได้นะครับ แต่ณตอนนี้นะครับ ผมมองว่ามันจะ drop ได้สั้นๆนะครับ หรือว่าปรับตัวลงได้สั้นๆ เพียงเท่านั้นนะครับ แนวรับกรอบเวลา 4H อยู่ประมาณ 2402 นะครับ สูงกว่านั้นมี 2415 ซึ่งเป็นแนวรับ BB Middle Band ของกรอบรายวัน วันนี้มองยังไงนะครับ ผมมองว่า 2415 นี่แหละมีความหมายนะครับสำหรับการเทรดนะครับ โอกาสราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อนะครับ ลงมาตรงนี้แล้วยืดต่อนะครับ แต่ว่ายืดไปนะครับ อาจจะไปติดบริเวณเส้นแดงนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาประมาณอยู่ในโซนของ Fibo 50 กับ 61 ละ Fibo 61 แถวแถว 2434 นะครับ มันน่าจะทำให้เกิดการย่อของราคาได้เช่นกัน แต่ว่าไม่ได้มีความหมายมากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ คือย่อก่อนเนี่ยดีนะครับ เพื่อที่ให้เราหาจุดเสริมนะครับ เสริมออเดอร์ขึ้นไปนะครับ หรือว่า buy follow trend ตามไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นเลยเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่ามันจะอยู่กลางทางนะครับ อยู่ใกล้แนวต้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นโครงสร้างนี้นะครับ มันอาจจะพอเจอ Fibo 61 แถว 2434 อาจจะย่อลงมา test 241 2425 หรือว่า 2424 อีกครั้งแล้วค่อยเคลื่อนนะครับ ไป test แนวประมาณ 2453 นะครับ โครงสร้างเนี่ยอาจจะมองเป็นในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ไปดูกรอบ 1H อีกนิดนึงนะครับ กรอบ 1H เราจะเห็นโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ เมื่อวานนะผมให้แนวรับแนวต้านไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันเป็น sideway นะครับ มันจะมีจุดที่เราให้คำนึงถึงค่อนข้างเยอะนะครับ ไอแนวสีดำนะครับก็คือแนวรับแนวต้านของกรอบ 1H เราจะเห็นว่าเส้นกึ่งกลาง 2394 นะครับ เส้นแนวรับ 2381 นะครับ เส้นแนวต้าน 2406 ซึ่งตอนนี้มีการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ แล้วก็เบรกโครงสร้างของกรอบ 1H มาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเอากรอบออกไปนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ ไอตัวการเปลี่ยนโครงสร้างที่ผมบอกอธิบายไปนะครับเนี่ยถ้าเราดูกว้างๆนะครับจะเห็นว่าราคาลงนะครับ ติดแนวต้าน speed line นะครับ มาหลุด supply zone นะครับ มาหลุดเส้น speed line ขาขึ้นนะครับ ลงไป test กรอบสามเหลี่ยมขึ้นมา test ตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านเป็น support resistance flip ลงไปย่อทำ equal high แถวๆนี้นะครับ 2416 เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาเราก็จะได้เส้นแนวต้านมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเส้นประตัวนี้นะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้าง sideway down นะครับ มีการ break speed line นะครับ speed line ก็คือเส้นนี้นะครับที่ลาก control มาเนี่ยนะครับ มีการเบรกตรงนี้ผมให้สัญลักษณ์เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเราอ่านกราฟออกเราจะเห็นว่า มันมีการค่อยๆ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปชนนะครับ เส้นสี แดงตรงนี้นะครับ ก็เป็นโครงสร้างตัวนี้นะครับ กดดันราคาลงนะครับ ตรงนี้คือ break and retest ของตัว support resistance flip ตรงนี้ ลงมา retest นะครับทำ equal low ขึ้นมานะครับ จุดสำคัญก็คือบริเวณนี้แหละนะครับ ถ้ามันเส้นสีแดงเนี่ยเส้น speed line ตรงนี้นะครับ มันกดราคาได้ตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับ ก็กดลงราคามาอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ มันขึ้นไปนะครับ test แนวต้านย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้มา 2424 2425 แล้วนะครับ 1H นะครับ ณ ตอนนี้นะครับผมค่อนข้าง มั่นใจนะครับว่ามันน่าจะเป็นการขึ้นต่อนะครับ ไป test ตัว resistance เส้นประตัวนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะขึ้นเลยก็ได้นะครับ เป็นไปในขณะนี้นะครับก็คือขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็น 2434เนี่ยขึ้นได้นะครับ แต่ไม่ได้ย่อมาก จุดที่จะย่อได้อาจจะขึ้นไปช่วงประมาณ 2445 ถ้าขึ้นเลยนะครับ อันนี้กรณีขึ้นเลย ถ้าไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ก็จะเป็นการย่อนะครับ ย่อประมาณนี้นะครับ 2415 2413 อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็น่าจะขึ้นไปที่Fibo 61นะ2434 อาจจะย่ออีกสักครั้งหนึ่งมา 2425 แล้วก็ยืดนะครับ อาจจะมอง target รอบนี้นะครับ ช่วงประมาณ 2454 นะครับ ยังไงก็ไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยจริงๆ มันจะเป็นลักษณะของ sideway down นะครับ แล้วก็ เป็น sideway โทษครับ แล้วก็มีความผันผวนนะครับในกรอบ symmetric triangle ราคาจะเมื่อวานปรับขึ้นแรง วันนี้อาจจะปรับลงแรงก็ได้นะครับ เราต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ในเรื่องของการวางแผนการเทรดนะครับ วันนี้เราไปใช้ MetaTrader 5 นะครับของ IUX นะครับ ผมใช้บัญชีประเภท long นะครับ ซึ่งมี spread ที่ต่ำมากๆนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่บริเวณ supply zone นะครับ supply zone ตรงนี้นะครับ บอกไว้แล้วนะครับว่ามีโอกาสทำให้ราคาย่อนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับด้วยโครงสร้างปัจจุบันนะครับ จะเป็นการย่อสั้นนะครับ เราสามารถวาง pending order นะครับ ตรงนี้นะครับช่วงประมาณ 2415 นะครับ ลงไปถึง 2413 นะครับ แล้วก็มอง target แรกมาประมาณ 2434 นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ระยะการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยนะครับ ถ้ามองเป็นรอบสวิงก็ประมาณสัก 14 มาถึง 34 ก็ประมาณ 20 เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าตลาดเป็นใจนะครับ อาจจะขึ้นไปได้มากกว่านั้นนะครับ ก็คือกลับไปในระดับช่วงของ 2454 นะครับ 2454 ก็จะเป็นช่วงประมาณนี้ครับ Fibo 78.6 นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ IUX นะครับ ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ ภายในเฉลี่ยนะครับ 30 มิลลิวินาทีนะครับ รับโบนัสนะครับ เป็น welcome bonus 30 เหรียญ US ดอลลาร์ไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ เทรดได้ทำกำไรได้มีเงื่อนไขนะครับ เช็คกับ support นะครับ เทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ free swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ฝากและถอนฟรี ลงทุนได้อย่างเหนือชั้นเพียงคลิกเดียวนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน IUX ได้จาก Play Store แล้วก็ App Store นะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็ได้เปรียบยิ่งกว่ากับค่า spread ต่ำนะครับ IUX เป็นผู้นำตลาดการซื้อขายด้วย spread ต่ำนะครับ ได้รับรางวัลจากหลายสถาบันนะครับ ยังไงนะครับ สนใจข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์ IUX นะครับ คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ได้เลย แล้วกลับพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review กับผมอุทิศจำนงศาสตร์ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ